สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทย สะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่างแน่นอนเราก็จะมาเรียกว่าบอกเล่าเรื่องราวแล้วก็แชร์ประสบการณ์เนาะจากชีวิตจริงที่เราได้มาสัมผัส ได้มาอยู่ในประเทศเยอรมัน ได้มาสัมผัสกับผู้คนหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วก็หนุ่มๆ อย่างที่บอกเนาะ เอ่อ เพื่อนของสามีแต่ละคนก็ส่วนมากก็จะเป็นโสดกันทั้งนั้นในการที่เขาจะแต่งงานเนี่ย เป็นอะไรที่เขาจะต้องแบบคิดมากและคิดเยอะ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับหนุ่มๆของประเทศเยอรมันนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาแชร์เกี่ยวกับนิสัยหนุ่มเยอรมันเนาะว่าเขามีนิสัยเป็นอย่างไรบ้างเนาะจากประสบการณ์ตรงแล้วก็ชีวิตจริงนะ ใครที่เห็นแตกต่างก็ลงคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วก็โปรดลงคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์นะ เราก็จะให้คนอื่นได้มารับฟังด้วยว่าเรารู้สึกอะไรยังไงแล้วก็มาแบ่งแบ่งปันกันนะ นิสัยข้อหนึ่งเลยนะ จากการที่เราอยู่ที่นี่นะ หนุ่มเยอรมันนี่เป็นคนที่พูดตรงไปตรงมา ก็ไม่ใช่ว่าหนุ่มนะ ก็ส่วนมากคนประเทศเยอรมันเขาจะพูดตรงไปไม่อ้อมค้อมนะ ก็คือแบบคิดอย่างไร ก็คือจัดเต็มไปเลยพูดแบบนั้น แล้วก็แสดงออกอย่างชัดเจนเลยนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ชัดมากๆ แล้วก็ชัดแบบจัดเต็มจริงๆเนาะ อันที่สองนะก็หนุ่มเยอรมันนี้อย่างที่บอกเนาะ เขาจะมีระเบียบกฎระเบียบวินัยที่แบบเยี่ยมมากๆ การเคารพกฎหมายหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นหนึ่งสิ่งที่เรียกว่าต้องให้รางวัลนะ มีกฎระเบียบที่เนียบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการข้ามถนน การขับรถ การ เอ่อ ข้ามทางม้าลายหรืออะไรอย่างเงี้ย การดูไฟสัญญาณจราจร หรืออะไรก็แล้วแต่นะคุณ มันจะเป็นระเบียบมากๆเลย อันนี้ยอมรับแล้วก็ยกนิ้วให้จริงๆนะ นะคะ ข้อสองก็คือระเบียบวินัย ส่วนข้อสาม เป็นคนที่ตรงต่อเวลา บอกได้เลยประเทศเยอรมันนี่คุณ เวลารถจะมารถจะไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะคุณ ถ้าเขาบอกว่าเที่ยงตรงนี่คือเที่ยงตรงนั้นเลยจริงๆนะ ถ้าคุณมาเที่ยงตรงหนึ่งนาทีนี่คุณก็รอไปอีกหนึ่งชั่วโมง อันนี้นี่เราก็มีประสบการณ์นะวิ่งกันตาตั้งเลยนะ แล้วเราก็ต้องไปรอประมาณห้านาทีนะ คือคุณอย่าคิดว่า มาช้าสักหนึ่งนาทีก็ไม่น่าจะเป็นไรไม่ได้ค่ะ อันนี้ตรงต่อเวลามากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถเรื่องราแล้วก็เรื่องคน การที่จะไป สถานที่ราชการ การที่จะนัด การที่เขานัดพ่อแม่ไปโรงเรียนลูกนี่คือคุณ ตรงต่อเวลา เพราะฉะนั้นหนุ่มๆที่นี่ใครจะคบหนุ่มเยอรมันนะคุณต้อง ตรงต่อเวลา ที่สุดเป๊ะเลยนะ อันนี้บอกเลย เพราะว่าถ้าคุณมาเลทมาสายนี่ <laughs> คุณก็ต้องโดนเทอย่างแน่นอนนะ อันนี้เป็นเรื่องที่ เราต้องรู้ถ้าเราจะ ติดต่อกับหนุ่มเยอรมันนะคุณ ข้อที่สี่อย่างแน่นอนนะ ใครที่ ชอบฟุตบอลนะ ประเทศเยอรมันก็เป็นหนึ่งประเทศที่เรียกว่า บ้าฟุตบอล อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างนะ ใครรักฟุตบอลคุณก็มา อยู่กับหนุ่มเยอรมันได้นะ แต่เผอิญสามีของเราก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่เรื่องฟุตบอลเนาะ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะ ใครรักใครชอบ ก็ ลุยได้เลยนะคะ และนี่ก็เป็น เอ่อ สี่ข้อที่เราก็มาแชร์กันในชีวิตที่เราได้มาอยู่ที่นี่ก็จะ เป็นปีที่เก้าแล้วนะคะ เราก็เลยเรียกว่า เอ่อ มาสังเกตจริงๆ แล้วก็มาใช้ชีวิตดูความเป็นอยู่ แล้วก็ผู้คนที่นี่จริงๆแล้วนะคะ อันนี้นี่สี่ข้อนี้นี่คือเป๊ะที่สุด เพราะฉะนั้นการที่เราจะคบกับหนุ่มเยอรมันนี่เราต้องมี พื้นฐานแล้วก็ดู นิสัยของเขาว่า เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็จะ ประมาณแบบนี้เลยเนาะ แต่ว่าข้อเสียนะของ เราก็พูดถึงหนุ่มๆแล้วกัน เราไม่ยังไม่พูดถึงสาวๆนะคะคุณ บางทีคนที่เขาแบบ รวยจริงหรืออะไรจริงอย่างเงี้ย ส่วนมากเขาก็จะขี้เหนียว เพราะว่าอะไร อันนี้เป็นข้อเสียนะ หนุ่มเยอรมันนะ ก็อาจจะมีอายุหน่อยหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่ว่า ให้เราแชร์นี่ก็คือหนุ่มที่อายุไล่เลี่ยกันนะ พอเราแต่งงานตอนอายุประมาณสามสิบ กว่าแล้วสามีเราก็ เป็น เรียกว่าพี่เราหกปีเนาะ อายุเยอะกว่าเราหกปี เพราะฉะนั้นมันก็จะไล่กันทัน มันก็จะเรียกว่า ต่างคนต่างหาประสบการณ์ซึ่งกันและกันเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ ให้ได้มากที่สุดว่าเขานิสัยยังไง แล้วก็การใช้ชีวิตของเขาเป็น แบบไหนเนาะ เราต้องปรับตัว แล้วก็เรา รู้ข้อมูลได้เยอะเท่าไหร่ มันก็จะทำให้เราเรียกว่า เอ่อ ไปต่อได้ง่ายขึ้นเนาะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็คนเยอรมันหนุ่มๆเขาคุณว่าเขาหน้าตาดีไหม มันก็เป็นบางคนนะ บางคนก็หน้าตาแบบโอ้โห หน้าตาแบบดูดีมากเลยอะจะบอกให้นะ มันก็มีบางคนหล่อกับคนไม่หล่อเลยเนาะ แล้วก็ส่วนมากเลยส่วนสูง standard ของหนุ่มๆประเทศเยอรมันก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นไปนะคะ อันนี้คือมาตรฐานนะ แต่ว่าส่วนมากแล้วมันก็จะ สูงกว่านี้เยอะ นะคะ แต่โดยปกติแล้วเราก็ชอบแหละผู้ชายแบบตัวสูงๆนะ เพราะฉะนั้นคุณก็มา เชียร์เยอรมันอีกแล้ว มีแฟนเยอรมันเราก็เชียร์คนเยอรมัน แต่ว่าคนประเทศอื่นๆก็ จะหล่อในแบบของใครของมันนะรักเราก็ไม่เท่ากัน ความชอบของเรา ก็ไม่เหมือนกันนะ ชอบใครชอบมัน ชอบอย่างไหนก็ไปเลือกให้มันถูกต้องเนาะ แล้วคนเยอรมันหนุ่มๆเยอรมันหรือ ไม่หนุ่มก็แล้วแต่เขาจะพูดเสียงดังแล้วก็ เอ่อ จะพูดแบบไม่ได้มีแบบขี้อ้อน ไม่ได้มีแบบ รักตัวเองนะ หรือเขาจะไม่มีแบบเสียงหนึ่งเสียงสองนะ เขาจะมีเสียงเดียวไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะพูดแบบ เอ่อ พูดแบบหนักแน่นนะ อันนี้เราก็ ต้อง ไม่ต้องตกใจนะ มันเป็นนิสัยของเขาแล้วเขาก็จะเป็นคนที่ ค่อนข้างจริงจังซีเรียส แต่บางบางครั้งเขาก็อยากจะตลกนะ แต่ว่าตลกของเขามันฝืดไง บางทีเราก็เอ้ยนี่ตลกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่เหมือนกับ คนไทยเนาะ คนไทยนี่แบบโอ้โห มีเสียงหนึ่งเสียงสอง เสียงหนักแน่น เสียงอ้อน เสียง อะไรแบบนี้หลายเสียง แต่ว่าหนุ่มเยอรมันเขาก็จะมีเสียงเดียว โทนเดียว เพราะฉะนั้นเราอย่าตกใจนะ นะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เรามาแชร์ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะ ไม่มากก็น้อยเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะ เราก็จะมาแชร์กัน ในลักษณะแบบนี้บ่อยๆ เพราะว่า ประสบการณ์จริงกับ เอ่อ แค่เราคิดเองเนี่ยมันก็ไม่ ไม่รู้นะ ถ้าใครมาอยู่ตรงนี้จริงๆ คุณก็จะได้รู้หลากหลายรสชาตินะคะ ช่องของเราก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะนำเสนอสิ่งดีๆ แล้วก็การใช้ชีวิตวิถีชีวิตจริงๆเลยนะ ไม่มามโนนะ ก็ในช่องของเราดู everything นะ การใช้ชีวิตจริงกับ สิ่งที่เราคิดมันก็ไม่เหมือนเดิมนะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Tschüss.